สวัสดีครับคุณผู้ชมมาดูองค์แรกกันเลยครับ เราเริ่มต้นที่ พระสมเด็จพิมพ์เส้นด้ายนะครับเนี่ยเส้นด้าย จะบางๆนะครับแขนก็จะบางๆซ้ายขวานะครับ ตรง อกนะก็จะบางเรียวนะครับ เกศาที่ ขึ้นไปแบบนี้นะครับก็จะ บางเรียวเหมือนกันครับนี่แล้วฐานนะครับฐานก็จะ เป็นเส้นเป็นเส้นเหมือนเส้นด้ายนะครับบางเรียว แล้วก็ซุ้มนะครับ ซุ้มประตูเนี่ย ก็เล็กบางเรียวเช่นกันครับ ทุกอย่างคือจะเรียวเล็กหมดเลยนะครับจึงเรียกว่า เส้นด้ายนะครับเหมือนเส้นด้ายนะบางๆเล็กๆเรียวๆ เนื้อขอบองค์พระก็ยังบางนะฮะเห็นไหม เนี่ยยังบางเลย ทุกอย่างบางหมดเลยนะครับบางหมด ไปดูกันใกล้ๆกันเลยครับ เห็นไหมฮะ จุดเส้นเกศาครับ แหลมเรียวบางนะครับ เอ่อแขน ซ้ายนะครับ บางเรียวเช่นกันครับ อะไรออกก็เรียวลงมา ฐานองค์พระนะครับสามขีดนี้ฮะหนึ่งสองสามเห็นไหม ก็เป็นเส้นเรียวนะครับเส้นเรียว แต่ว่าขนาดจะไม่เท่ากันนะครับเป็นลักษณะเป็นแบบ สี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมคางหมูนะฮะสี่เหลี่ยมคางหมู แล้วก็เส้นขอบเหมือนกันครับเส้นขอบนะ ซุ้มประตูเนี่ยครับ ก็เป็นเส้นเรียวเล็กๆขึ้นไปโค้งมานี่นะครับ ด้านหลังจะเป็นหลังเรียบไม่มีอะไรนะครับ เนื้อผง ไปดูใกล้ๆกันนะครับดูเนื้อหากันนะ มวลสารนี่น่าจะเป็นเอกที่เจบัตรธรรมังนะครับ นะ สีขาวเหลืองตาล ผสมปนเปกันอยู่ข้างในเนื้อ องค์พระนะครับ พิมพ์นี้เรียกว่าพิมพ์เส้นด้ายครับ พิมพ์เส้นด้ายนี่ก็ออก หลายวัดอยู่เหมือนกันนะ ที่เห็นเห็นก็มีวัดระฆังนะครับวัดบางขุนพรหมนะครับ ด้านหลัง แม้แต่ขอบยังบางเลยเห็นไหมครับ ขอบยังบางเลย เห็นไหมครับ แม้แต่ขอบยังบางเลยนะ หลังเรียบครับตรงนี้ไม่แตกไม่หักนะครับ อายุน่าจะอยู่ราวๆปีสองพันห้าร้อยนะครับสองพันห้าร้อยอัพ สองพันห้าร้อยขึ้นไปนะครับ คิดว่าไม่แน่ไม่น่าต่ำกว่าสองพัน ห้าร้อยนะฮะสองพันสี่ร้อยกว่าไม่ใช่ไม่ใช่แล้วนะครับ และไม่ทราบปีเท่านั้นครับ สำหรับคนที่เริ่มต้นศึกษาพระเครื่องนะครับ ก็ควรจะเรียนรู้จากสมเด็จไปก่อนนะครับช่วงแรกนะครับ สมเด็จพิมพ์บรรพานนะครับสมเด็จพิมพ์ใหญ่ก็ดีนะครับหรือว่าพิมพ์เส้นเส้นด้ายแบบนี้ก็ดี หรือว่าจะเป็นพิมพ์ เกศทะลุซุ้มก็ดีนะครับเรียนรู้แบบนี้ไปก่อน โอเคครับ มาดูองค์ที่สองครับองค์ที่สองอยากให้เรียนรู้เลยนะครับ เป็นเนื้อ เนื้อตะกั่วนะครับเนื้อชินตะกั่วนะครับ ตรงนี้เรียกว่านะครับ ปรุหนัง นะ ทำไมถึงเรียกว่าปรุหนังนะครับเพราะว่า เอ่อ ลวดลายนะครับลวดลายการฉลุ ลายเส้นสวยงามเนี่ยแล้วก็มีรู เยอะแยะมากมาย ลักษณะคล้ายๆเหมือนหนังตะลุงทางภาคใต้ ก็เลยเรียกว่าปรุหนังเนื้อชินตะกั่วนะครับ ด้านหลังนะ ตรงนี้ก็สภาพเก่านะครับแต่ว่าก็ยังมีความสมบูรณ์อยู่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับถือว่าสมบูรณ์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย เราไปดูใกล้ๆกันนะ เห็นไหม เป็นกุเก่าโบราณนะครับ นะ ลวดลายฉลุ เป็นรูรูอย่างนี้นะครับเนี่ย เนี่ยมีรูเนี่ยเนี่ย ช่วงระหว่างแขนก็มีรูนะครับหนึ่ง หนึ่งรูสองรู สามรูสี่รูห้ารู เนี่ยรูเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะ จึงดูเรียกว่าปลูกหนัง เนื้อชินตะกั่วนะครับ ตรงนี้ก็มีรูนะอัครสาวก เบื้องซ้ายเบื้องขวานะครับ ตรงนี้ก็มีรูนะนี่รู นะ สวยงามครับปลูกหนัง ชินตะกั่วนะครับ ไปศึกษาดูครับองค์นี้น่าศึกษามากครับ เก่านะเก่า ดูขอบขอบเก่า นะฮะ เป็นปางพระพุทธรูปนะฮะ นั่งอยู่ใต้ต้นโพที่นี่จะเป็นต้นโพนะฮะ เนี่ยต้นโพนะครับต้นโพ อัครสาวกซ้ายขวา พระสารีบุตรพระโมคคัลลานะนะครับ ด้านหลังนะศิลปะสวยงามดีครับ เนื้อหาก็เก่าดีครับ ความสวยอยู่ที่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับ สวยไหม ขอบ ขอบจะบางนะครับเนื้อองค์เอ่อองค์พระก็จะไม่หนักมากนะครับ เดี๋ยวน้ำหนักกำลังพอดีครับไม่ไม่หนักไม่ ไม่หนักไม่เบานะครับ เดี๋ยวย่อให้ดู ย่อเต็มเต็มวงเลยนะครับ นี่นะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาเพียงเท่านี้แล้วครับถ้าหากว่าชื่นชอบนะครับก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ครับตี๋ปั้นช่องนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ